ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงกับ สี่สิบห้านาทีนะคะ วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่ สิบสองไหมวันนี้ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ แม่รินก็ชวนสามีออกมาเดิน ป่าอีกแล้วค่ะ มาเดินออกกำลัง พอดี แกมาติดกล้อง ในป่าก็เลย ตามตูดมาด้วย <laughs> ตามตูดสามีมา ป่า เงียบมากค่ะตอนนี้ โอ้ ป่าสวยๆนะ หญ้าก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มขึ้นมาแบบ สั้นๆนะ หญ้าบนภูเขาสูงนะคะ ขึ้นมาแค่นี้เอง ยังไม่เยอะ สั้นๆอยู่เลย ดอกไม้ยังไม่ขึ้นนะคะที่นี่ ดอกไม้ยังไม่ขึ้นเลย นี่ขึ้นมาเล็กๆ ดอกอะไรสีม่วงเนี่ย ดอกเล็กๆเอง ไป ไปเดินป่ากันดีกว่า ถามสามีว่าเราจะไปเดินป่าตรงไหนได้บ้าง แถวนี้ ก็เลยบอกว่า ตอนแรกอะแม่ดินชวนแกไป หุบเขาอีกหุบหนึ่งซึ่งอยู่ทาง นี้ เลยภูเขาสอง ลูกนี้ไป แกเลยบอกว่าไม่เอา เพราะมันบ่ายสองแล้วเนาะ ก็เลยชวนกันเดิน ขึ้นไปบน สูงๆนี่ดีกว่า เลาะๆๆขึ้นไปบนภูเขานี่ค่ะ เมื่อกี้เส้นทางที่พวกเราเดินขึ้นมาจากข้างบนค่ะ ค่อยๆไต่ขึ้นมานะ แล้ว ตอนนี้ก็จะไต่ขึ้นไปข้างบนนี้อีก นี่ สามีเดินนำหน้าไปก่อนแล้ว ก็จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ เส้นทางข้างล่าง เส้นทางข้างบน ซึ่งที่นี่นะเขาก็จะ มันก็จะมีถนนให้เดินอยู่เรื่อยๆนะคะ ตาม ป่าตามตามป่าตามดงที่นี่เนาะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาจะ ทำเส้นทางไว้สำหรับไป ตัดต้นไม้ไปทำความสะอาดป่าอยู่ประจำค่ะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ดูแลป่าไม้ดูแล เอ่อ สำรวจ ถ้าตรงไหนที่ มีต้นไม้พอตัดได้ ถ้ามัน ถ้ามันขึ้นเยอะเกินแบบเนี้ย เขาก็จะตัดออก คือเขาจะสำรวจป่าอยู่เรื่อยๆค่ะที่นี่ ป่ามันก็เลยจะไม่ได้ ไม่มีโอกาสได้รก นี่นะคะ มันก็จะเป็นระดับเนาะ นี่ถนนเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นมา เขียวๆตรงเป็นเส้นทางตรงนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบน เดี๋ยวสักพักเราก็จะ ได้ไปอยู่อีกข้างบน อีกที่หนึ่งแล้วก็ค่อยจะ เออ ค่อยจะลงไป ลัดป่า ลงไปข้างล่างค่ะ หญ้าเพิ่งขึ้นมายังไม่เยอะเลยอะ โอ้ ได้แรงอยู่นะ หอบเลย เดินวันละนิด จิตแจ่มใสค่ะ เพื่อสุขภาพขาที่แข็งแรงเนาะ เตรียมตัวไว้ เก็บเห็ด <laughs> เดี๋ยวหน้าเห็ดมาจะได้ ชินกับการเดินป่าจะได้ไม่เหนื่อยมาก อยู่ตรงนี้ได้กลิ่นของ ดินนะคะ ดิน ที่มัน กิ่งไม้มันทับถมกัน แล้วมันกลายเป็น ดินป่า มันได้กลิ่นเลยนะ กลิ่นธรรมชาตินะคะ โอ้ ไป ตามให้ทันสามีก่อน นี่เองถนนที่เดินมาเมื่อกี้ ข้างล่างนี่ ตรงนี้ ทาง แล้วเราก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นนค่ะ สามีอยู่ข้างบนแล้ว <laughs> แกเดินไปข้างบนแล้ว เขาไม่ค่อยเหนื่อยนะ เพราะว่าเขาเดินเรื่อยๆ เขาเดินช้าๆ แต่ เดินช้าๆ แต่ไม่หยุด แต่ไม่ เอ่อ ก็ไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนเรา เรานี่เดี๋ยว เดี๋ยวหยุด เดี๋ยว <laughs> เดินเร็วแล้วก็หยุด มันก็เลยจะเหนื่อย หอบกว่าเขาอีกอย่างก็คือ แกเป็นนายพรานด้วยเนาะ นายพรานเขาก็จะ เดินป่าเรื่อยๆค่ะ ตื่นเช้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ เรายังไม่ตื่นหรอกแกออกแล้วไปเดินป่าแล้วไปเดินออกกำลัง ในป่า เสาร์อาทิตย์เขาก็จะเดินทุกวันตอนเช้าอะค่ะพูดถึงสามีเนาะ เขาก็เลยค่อนข้างชิน นี่ สดชื่นร่มรื่นดีมากเลยทุกคนดูต้นไม้ค่ะ สูงๆทั้งนั้นเลยนะ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้ดวงอาทิตย์ มายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมองเห็นทางด่วนนะคะทุกคนข้างล่างเห็นไหม ไกลๆขาวๆตรงนี้เลย ทางด่วนนะคะอยู่ข้างล่าง ซึ่งตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่ สูงพอประมาณนะสูงพอสมควรค่ะ โน่นภูเขาฝั่งโน้นเลย ภูเขาลูกโน้นนะคะทุกคน คนละลูกกับลูกที่เรายืนอยู่นี่นะ นี่ เราก็เดินมาเรื่อยๆจากข้างหลังนี่ค่ะ ไต่กันขึ้นมา ช้าๆนะ สามีมารินก็เดินไปข้างหน้าแล้วโอ้ยข้างหน้ามีต้นไม้ ล้มขวางทางด้วยค่ะนะ เห็นไหม ทุกคน ต้นไม้มันล้มขวางทาง เนี่ย ระหว่างทางก็จะเห็นขี้กวางเป็นระยะระยะนะคะ มาดูต้นไม้นะลอดใต้ต้นไม้ขวางทางนะ โอ้ขี้กวาง โอ้ย สลับถ่ายตัวเองเป็นระยะระยะ ลอดใต้ต้นไม้ค่ะ โหร่มรื่นมากเลยแถวนี้ เย็นสบายตอนนี้ตรงนี้ก้อนหินค่ะ ต้นไม้สูงมากค่ะ มีแต่ ต้นสูงๆยาวๆทั้งนั้นเลยนะแถวนี้ เนี่ยมันจะเป็นป่าสนหมดเลยค่ะ ป่าสนสูงเต็มเลยนะ เมื่อกี้พวกเราเดินมาจากตรงนี้ นี่ เดินขึ้นมาจากข้างล่างนะ ไต่ขึ้นมา โค้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน่าจะ ห้าหกโค้งเลยค่ะข้างจากข้างล่างขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีทางขึ้นไปข้างบนนี้ได้ แต่ว่าพวกเราไม่ไป เพราะมันจะต้องขึ้นไปบนเขาอีกตรงนี้ พวกเราจะไปข้างล่างเนาะป้าปีเนาะ พวกเราโดเวนเดี๋ยว
Andiamo giù di qui, arriviamo giù
โอเค
la macchina.
สิ
Ce la fai?
สิ สโลไวเตอร์พลันติ นี่นะคะ พวกเราก็จะไป ลัดป่าลงตรงนี้ ทางเดินกวาง <laughs> ลงไปข้างล่างไปหารถ นี่ ตรงนี้มันก็จะไม่มีทางเดินที่มันดีแล้วนะ มันจะเป็นทางสัตว์เดิน ทางกวาง นี่ แต่ว่ามัน ก็พอเดินได้อยู่ นี่ แต่ต้องระวัง เดินตามก้นสามีไม่หลงทางแน่นอน เดินลัดไปตามป่านี้นะคะทุกคน นี่นะ สามีเดินไปทางนี้ เดินไปทำความสะอาดทางเดินไปนะ โหนี่ขี้กวางค่ะทุกคน สดๆเลย นี่ สดๆเลยขี้กวาง มีสองกอง ตรงนี้กองหนึ่ง มาทางนี้อีกกองหนึ่ง เยอะแยะเลยมีเต็มไปด้วยขี้กวางค่ะตรงนี้ นี่ก็ใช่ ขี้กวาง ใครยังไม่เคยเห็นขี้กวางบ้างคะท่านผู้ชม บางคนที่อยู่ในเมืองเนาะ ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ก็คงไม่ได้ ไม่เคยเห็นขี้กวาง โอ้ นี่ มันก็จะค่อยๆไล่ลงไปนะคะ ตอนลงเนาะ เนี่ย มันก็ต้องระวังมันลื่นไง มันจะลื่นใบสนแห้งนี่แหละเนี่ยมันเยอะมันทับถมกันเยอะมากเลยนะ อุ้ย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  โห เสียว ทางลงค่ะ ทางลงแบบนี้เลย มันต้องเอียงเท้าลงนะทุกคน มันจะเราจะลงแบบเท้าลงแบบนี้เลยไม่ได้ มันจะลื่น เราต้องเอียง เท้าลงแบบนี้ แบบนี้ โห ตรงนี้เสียวอ่ะ เดี๋ยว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  กลับข้างก่อน เนี่ย บางช่วงก็ต้องค่อยๆเอาหลังข้างหลังลงนะ ถอยหลังลง นี่ โอ้ย เพราะว่ามันชันมาก มัน <laughs> มันจะลงตรงๆเลยไม่ได้ทุกคนดูสามีดิฉันอยู่ตรงนู้นข้างล่าง มันต้องค่อยเอียงหน้าเอียงหลังค่อยๆลง สำหรับการเดินป่าของแม่รินในวันนี้นะคะ ก็ มาปิดคลิปกันที่บรรยากาศสวยๆตรง เอ่อ กับวิวสวยๆนี่แหละค่ะ ตรงบริเวณที่ใกล้ๆกับหมู่บ้านบนเขาของพวกเรานี่แหละ ซึ่ง มันจะมีทางรถอยู่ด้วยข้างล่างนี่ค่ะ พวกเราก็จอดรถไว้ข้างล่างนี่แหละ ฝั่งขวามือ แล้วก็เดินอ้อมไปข้างหลังแม่รินป่านะคะ ทุกคน แล้วก็สำหรับวันการเดินป่าวันนี้ก็จบลง ด้วยดีได้ออกแรงไปหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงไหมน่าจะประมาณ เดี๋ยวนะสี่สิบห้านาทีค่ะสำหรับการเดินวันนี้ สี่สิบห้านาทีไม่ถึงชั่วโมงเลย แต่ว่าก็พอได้ย่อยอาหารค่ะอาหารเที่ยงที่เรากินเข้าไปวันนี้กินไปเยอะมากนะส้มตำแตง เออนี่ค่ะ กับบรรยากาศยามบ่ายๆนะคะ เวลาตอนนี้บ่ายสามสามสิบนาทีค่ะสำหรับวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกดติดตามให้มะลินด้วยนะคะ